คู่หู case และ Power Supply สุดจี๊ดให้คุณอัปเกรดเครื่องเก่า หรือจะซื้อคอมใหม่ใช้คู่นี้ ราคาไม่แพงแต่ฟังก์ชันมาเต็มครับ ราคาคู่นี้อยู่ที่รวมกันนะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองกับ case Invader X Mini มี 2 สีให้เลือกด้วยนะ ทั้งสีขาวและสีดำ รวมถึงครับ Power Supply ที่เรามาพูดถึงกันในวันนี้เป็น Pylon 750 วัตต์ 80+ Bronze ครับ ทั้งคู่มาภายใต้แบรนด์ XPG จาก adata ซึ่ง XPG เองก็จะเป็นแบรนด์ gaming เนาะที่แยกย่อยมาจาก adata อีกทีหนึ่งสำหรับ adata เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศไต้หวันนะครับ ในไต้หวันฮอตฮิตมาก ไม่ว่าจะเป็นสินค้า SSD ไม่ว่าจะเป็นสินค้า RAM ผลิตภัณฑ์อย่าง Power Bank หรืออุปกรณ์ต่างๆ ทั้ง Gaming Gear ทั้ง Case Power อุปกรณ์ Component เนี่ยเขาฮอตมากนะครับ ในประเทศไทยเองเขาก็มาโฟกัสมากขึ้นทำตลาดในกลุ่มของ XPG ให้ชาวไทยเนี่ยได้จับสินค้าที่น่าสนใจในราคาคุ้มค่าแต่ได้ฟังก์ชันแน่นๆเน้นๆ ไอ้ที่ว่าแน่นๆเน้นๆคืออะไรครับ เริ่มจากตัว case กันละกันตัวนี้มีชื่อว่า Invader X Mini ครับ ในซีรีส์ของ case Invader ก็จะมีหลายไซส์เนาะทั้ง Full Tower Mid Tower และไซส์ตัวนี้ครับ จริงๆก็คือ Mid Tower นั่นแหละ แต่ถูกย่อส่วนความสั้นออกมานะครับทำให้ตัว case มีความกระทัดรัดวางบนโต๊ะวางใต้โต๊ะหรือวางบนหิ้งต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้น จุดเด่นของ case ตัวนี้ก็คือกระจกนะครับที่มาพร้อมกันแบบสไตล์ตู้ปลาหรือว่า panoramic เนาะเป็นกระจก 2 ชิ้นมองทะลุถึงด้านในนะครับแล้วก็จะมีการดีไซน์บริเวณด้านล่างให้เป็นสไตล์แบบสามเหลี่ยมคล้ายๆกับโลโก้ของ XPG เพื่อการระบายความร้อนในฝั่งของ power supply ต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเห็นเล็กๆ แบบนี้มาพร้อมพัดลม ARGB 5 ตัวนะกับราคา 2,070 บาท ได้พัดลม ARGB 5 ตัวกันเลย ใส่การ์ดจอได้ยาวสูงสุด 330 มิลลิเมตรชุดน้ำ 2 ตอนใส่ได้ 240 มิลลิเมตรบริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็โอ้โหให้พัดลมมาขนาดนี้ ขายไม่ขาดทุนเหรอพี่ <laughs> ที่สำคัญมีพอร์ตเชื่อมต่อที่มากันครบมากันครันด้วย เดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกกันนะครับกับภายในของตัว case เริ่มต้นจากตัวกระจกก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูซิว่ากระจกข้างเนี่ยเขาจะถอดออกมาเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกก็ขัน thumb screw ออกมาก่อน แล้วก็เป็นการสไลด์นะครับ กระจกไม่หล่นนะกระจกไม่หล่น มีตัวล็อกมารอไว้เรียบร้อย อันนี้ดีครับ ใส่ใจรายละเอียดมาดีมาก กระจกหนา 4 มิลด้วย อู้ดีเลยนะครับ ก็จะมีขอบเฟรมกระจกนะที่ด้านบนก็จะเป็นนี่เหล็กพาดมาเลยนะครับ ป้องกันตัวกระจกแตกหักเสียหายนั่นเองส่วนด้านหน้าของตัว case นะครับก็จะเป็นกระจกเช่นกัน เดี๋ยวมาดูซิว่าถอดยังไง โอ้ดึงออกมาได้เลย แล้วก็จะมีตัวล็อกเช่นกันนะครับ ป้องกันตัวกระจกเนี่ยร่วงมาโป๊ะแตกแบบนี้ไม่นะครับ มีตัว สลักมารองรับกันพร้อมสับเลยครับ ตัว case ก็จะมาในรูปแบบ panoramic ตู้ปลาครับ มีพัดลมมาให้ด้านบนจากโรงงานของ XPG 2 ตัว ด้านหลัง 1 ตัวและอยู่ในกล่องตรงนี้ 2 ตัวเอาไว้ใส่กับพวกซิงค์ลมก็ได้ เอาไว้ใส่กับพวกชุดน้ำหรือถ้าเต็มแล้วนะ เราสามารถเอามาใส่บริเวณฐานตรงบริเวณเมนบอร์ดได้อีก 2 ตัวด้วยนะครับ ที่ให้มาเอามาประยุกต์ใช้กันได้ บริเวณ ที่ซ่อนสายบริเวณด้านหลังของตัว case จะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัว thumb screw เสียดายว่าไม่ได้เป็นแบบน็อตลอยนะ แกะออกมาแล้วหลุดออกมาเลยนะ อันนี้ นิดนึงนิดนึงเปิดฝามาด้านหลังเป็นแบบสไลด์ออกนะครับ แผ่นเหล็กก็ หนาใช้ได้ทำสีขาวมานะ มีถาดรองฮาร์ดดิสก์มาให้นะครับ ไซส์ 3.5 นิ้วใส่ฮาร์ดดิสก์และ SSD กันได้ พร้อมกับชุดอุปกรณ์มาให้ในตัวเลย พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ power supply นะครับ ATX power supply ใส่กันได้ด้วย แล้วก็ SSD ครับไซส์ 2.5 นิ้ว หรือ hard disk ไซส์ 2.5 นิ้วใส่ได้ 2 ตัว ช่อง maintenance ค่อนข้างใหญ่ การเก็บสาย ผมมองว่าเก็บได้ปานกลางนะวัสดุเหล็กต่างๆ ถือว่าดีในระดับหนึ่งสมราคาอยู่นะครับ สายที่ให้มานะครับมีอะไรกันบ้างเอ่ย ตอนนี้ก็จะเป็นตัว HD Audio มา 1 เส้น ตัวนี้ก็จะเป็น USB Super Speed มาให้ 1 เส้นนะครับ มี USB 3 มาให้ 1 เส้น แล้วก็จะมีอันนี้เป็นตัวสวิตช์เปิดปิด ซึ่งให้มาแบบหัวแยกแบบนี้ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นหัวรวมกันแล้ว อันนี้เสียดายยังไม่ได้ให้มา ตัว ARGB นะครับควบคุมผ่าน Daisy Chain ไม่ได้มี hub มาให้นะครับ เชื่อมต่อผ่านถึงกันหมด 3 ตัวที่มีอยู่ แล้วก็ต่อเพิ่มเติมกันได้เป็น 5 ตัวที่มีมาให้เนาะ พวกที่ใส่ SSD ก็จะเป็น thumb screw ถอดออกได้เช่นกันกรณีที่เราจะเก็บสายนะครับ ด้านล่างดูโล่งดีแล้วก็มองทะลุ เห็นถึงฝั่งตรงข้ามเลยก็ช่วยระบายอากาศกันได้ เพราะว่าการจัดวางพัดลมของเขาอย่างที่บอกวางตรงฐานเมนบอร์ดได้ด้วยนะครับ ด้านบนเองเป็นแผ่นกรองฝุ่นแม่เหล็กนะครับ ดึงออกได้ง่ายๆทำความสะอาดได้ง่ายเป่าฝุ่นได้ง่ายเลย ด้านบนนี้เป็นที่ยึดตัวพัดลมนะครับ ใส่พัดลมได้ 2 ตัว 120มิลลิเมตร2ตัว หรือ 140มิลลิเมตร2ตัวก็ได้ และชุดน้ำ 240มิลลิเมตรเท่านั้น อันนี้ถือว่าน้อยไปนิดหนึ่งนะ พอเชื่อมต่อครับมี USB 3.2 มาให้ถึง 2 พอร์ต มี Audio แบบ combo ปุ่ม Reset แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเป็นสามเหลี่ยมในสไตล์ของ XPG นะครับ โครงสร้างของ case ก็ ผมมองว่าก็แข็งแรงวัสดุปานกลางสมราคาอยู่แต่ที่น่าสนใจคือเขาให้พัดลมมาถึง 2 ตัว เดี๋ยวเรามาแกะดูพัดลมกันดีกว่าครับ ดูกันว่าหน้าตาพัดลมที่ bundle มาให้อีก 2 ตัวจะเป็นอย่างไร ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ด้านบนและด้านหลังของตัวพัดลมเลยนะ รุ่นพัดลมตัวนี้เป็น Vento 120 ARGB นะครับ ก็เป็นพัดลมติด case เนาะแล้วเป็นไฟ ARGB ซึ่งหัวเชื่อมต่อก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะ เชื่อมต่อผ่าน ARGB ได้ 1 เส้นนะครับ เป็น 5 โวลต์ แล้วก็หัวเชื่อมต่อพัดลมนะครับ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อแบบ Daisy Chain กันได้ มีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาประกอบรวมให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ เป็นบิวขึ้นมาเลยนะ รวมๆผมว่าราคาใช้ได้นะครับ ใส่ ATX ได้ Micro ATX แล้วก็ ITX ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอา ATX แบบเต็มๆ ฟูๆ มาใส่ดูซิว่ามันจะแน่นแค่ไหนอย่างไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Power Supply ครับ มาถึง Power Supply จาก XPG กันบ้างในตัว Pylon 750 80 Plus Bronze หน้ากล่องก็คือโดดเด่นมากนะครับ เพราะเขาได้ทั้ง 80 Plus Bronze มาด้วย แล้วก็จะมี Cybernetic นะครับ ซึ่งเป็น standard ใหม่ของตัว Power Supply ที่หลาย ๆ แบรนด์เขาเริ่มใช้กันแล้วนะ อย่างตัวนี้ก็จะผ่านทั้งเรื่องของเสียงรบกวนนะครับที่ต่ำแล้วก็เรื่องของการจ่ายไฟนะครับที่ตรงไปตามสเปคนั่นเองนะ หน้ากล่องก็จะมีมัสคอตของทาง XPG เขาแบบนี้เลย ด้านล่างก็จะเขียนว่า Pylon 750 Bronze Power Supply นะครับสำหรับ Power Supply ตัวนี้ก็จะเป็น Power Supply แบบถอดสายไม่ได้นะครับ ในราคาที่คุ้มค่าเนาะราคาค่าตัวให้อยู่ประมาณ 2,690 บาทนะครับ ซึ่ง Power Supply ตัวนี้เขาบอกว่าให้ ADBIG แกะให้ดูด้วยถึงข้างในเลย เพราะเขาอยากจะโชว์ตัว Japanese Capacitor ซึ่งเขาจะใช้อยู่ข้างใน Power Supply เป็นตัว Capacitor หลักๆนะครับอ่ะเปิดกล่องออกมาตัวนี้ผมได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ หน้าตาของ power supply ก็จะมาในลักษณะนี้เลย มี โอ้โหคัมภีร์มาให้อย่างหนาฮะ หนาจริง ไม่เคยเห็น power supply ตัวไหนแถมคัมภีร์หนาๆแบบนี้มาให้มาก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย หลักๆก็จะเป็น Quick Start Guide บอกสเปค บอกสายบอกอะไรต่างๆ ในหลากหลายภาษา อ๋อ ที่หนานี่คือไม่ใช่อะไรนะครับ เขามีภาษาเนี่ย ให้คุณได้อ่านนะ หลากหลายภาษาเป็น 10 10 เลยนะ แต่เสียดายไม่มีภาษาไทยนะ แต่หลักๆก็เป็นภาษาที่ทั่วโลกก็ใช้กันนะเนาะเรามีระบุเอาไว้ในนี้หมดเลยละฮะ นี่คือตัวกล่องไปแล้วเรามาดูการเจาะลึกที่ power supply กันดีกว่านะ ตัว power supply เองก็จะมาใน standard ATX นะครับไซส์ ATX มีด้านหลังก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ หัวเชื่อมต่อ AC สำหรับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนด้านข้างก็จะมีโลโก้นะเป็นสติกเกอร์ XPG พร้อมกับโลโก้ แล้วก็ลวดลายของ XPG Pylon นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสเปคของตัว power supply นะ power supply ตัวนี้จะเป็น power supply แบบรางเดี่ยวนะครับกำลังไฟสูงสุด 750 วัตต์ 80 plus Bronze นะฮะ สายนะครับจะมาแบบถอดไม่ได้นะครับ จะแบ่งเป็นสาย 2 รูปแบบก็คือสายแบบยาง แล้วก็สายแบบที่เป็นสายถักนะครับสำหรับสายถักก็จะเป็นตัว main เลย นั่นก็คือหัวจ่ายไฟให้กับเมนบอร์ดนะครับหรือ ATX 24 pin นะฮะตรงนี้นะครับ 1 เส้น สายค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ดัดงออาจจะยากนิดนึงแต่ ก็บอกได้เลยว่าทนทานแน่นอนนะครับสำหรับสายเชื่อมต่อไฟเลี้ยง CPU นะครับจะเป็น 1 ออก 2 นะมีแค่เส้นเดียวแล้วก็ขยายออกเป็น 2 นะครับถัดมาเป็นสาย EPS นะครับหรือว่า VGA นั่นเองที่เป็น6บวก2นะครับหรือ 8 พินนะจะมีให้ 2 เส้นนะครับเป็น 1 ออก 2 อันนี้เป็นเส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่ 2 นะครับสายลักษณะจะเป็นยางนะครับ รวมกันทั้งหมดก็จะมี 4 หัว แล้วก็จะมี Molex กับ SATA มาให้ทั้งหมด 3 เส้นมี floppy disk ด้วย ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วแหละสำหรับ floppy disk แต่ก็ยังมีใช้อยู่ในบางอุปกรณ์นะครับ อันนี้ 3สำหรับ SATA อันนี้รวมเป็น 6 และ 7 8 นะครับ Molex มี 3 แล้วก็ ด้านนี้นะครับสำหรับ floppy มี 1 รวมๆสายถือว่าครบครัน แต่สิ่งที่เขาอยากให้ผมโชว์ให้ดูด้วยก็คือการแกะ ข้างในเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรขันน็อตออกเรียบร้อยครับ เจอกับพัดลม 120มิลลิเมตร1ตัวด้านในตรงนี้ ก็จะมีพวก shield ป้องกันอะไรต่างๆ อยู่ด้านในนะครับ เราแกะพัดลมออกมาได้ไหมเอ่ย นี่แกะพัดลมออกมาเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวพัดลมที่ให้มานะครับ เป็น Fluid Dynamic Bearing หรือ FDB นะครับ 1 ตัว แล้วก็ด้านในฮะ component ที่ใส่มาก็แน่นๆนะเขาบอกว่า main capacitor เนี่ยก็จะเป็น Japanese กันด้วย อันนี้คือโครงสร้างด้านในนะครับ ก็จะเห็นเรื่องของคุณภาพของวัสดุนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมเคยไปเรียนรู้มา เรื่องของระยะห่างนะครับ จากบริเวณสวิตช์หรือปลั๊กไฟเนี่ยเขาก็จะมีการเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันการกระแทกและเข้าถึงตัว power supply นั่นเองก็จะมีเว้นระยะให้ตามที่ผมเคยไปโรงงานของเจ้าเจ้าหนึ่งเขาแนะนำมาแบบนั้นนะครับเนี่ยฮะตัว capacitor มาจากญี่ปุ่นนะตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การระบายความร้อนต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ใส่มาให้ด้านในอย่างครบครัน แล้วก็มั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพครับอ่ะเดี๋ยวเราประกอบ power supply เสร็จเราประกอบคอมกันต่อเลยไป มาถึงขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ตัว case เองก็ประกอบได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะ เอาฝาข้างออกฝาข้างกระจกฝาข้างเหล็กด้านข้างออกได้ค่อนข้างง่ายครับ ประกอบเราก็เริ่มจากการใส่ตัว power supply ลงไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐาน ATX ใส่กันได้พอดีสบายๆกันอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ใส่เมนบอร์ดเสร็จแล้วก็ใส่ sink ลมตัวนี้เป็นของ Enermax เนาะซึ่งก็จะมาในโทนสีขาวเข้ากับ case พอดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาประกอบลงเรียบร้อยเนี่ยปิดฝาข้างได้สบายๆ เพราะว่าตัว heatsink เขารองรับได้ถึงตัว 166มิลลิเมตรกันเลย หรือใส่เป็นชุดน้ำก็ได้ ครบจบออกมาเป็นตัวเครื่องแบบนี้กันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างหน้าตาของเจ้า case ตัวนี้กับ power supply ที่ใส่อยู่ในตัวเครื่องนะ ถูกใจเพื่อนๆกันไหมฮะ พอเป็นรูปเป็นร่างแล้วกับคู่หูคู่นี้ในงบประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แน่นอน case มาในไซส์ที่เป็น ATX แต่ Compact นะครับ แน่นอนว่าจุฮาร์ดแวร์ไซส์ใหญ่ได้ ใส่การ์ดจอยาวๆ เอามาใส่เสริมเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับ สีมีให้เลือกถึง 2 สีทั้งสีขาวและสีดำแล้วแต่เพื่อนๆชอบราคาดีด้วยสำหรับตัว case นะครับ รวมถึงพื้นที่การจัดเก็บสายบริเวณด้านหลังก็ทำมาได้ดีทีเดียวนะ รวมถึงตัวกระจกเองก็แจ่มมากๆเลยอันนี้ให้ดูพื้นที่ด้านหลังที่ผมประกอบลงไปนะครับ ก็เก็บสายได้ดีในระดับหนึ่งไม่ได้ดันด้านหลังของตัว case เลยนะครับ ถ้าเก็บเนียนๆหน่อยก็ใช้ cable tie รัดแบ่งก้อนแบบนี้ก็ได้ แต่ด้วยข้อจำกัดของตัว case นะที่ case มันเล็กมากๆ บางทีถ้า case ตัวใหญ่อาจจะมีตัวล็อกอะไรต่างๆที่มากกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ด้วยข้อจำกัดของ case ก็เนี่ยครับการเก็บสายก็อาจจะ ยุบยับกันนิดนึงนะแต่ก็รวมๆก็ถือว่าโอเค สมราคากันอยู่เช่นกันกับด้านล่างที่เป็นช่องใส่ของตัว power supply นะครับก็พอดิบพอดีกันเลย รวมถึงตัว power supply เองจากที่ผมได้ลองใช้ลองสัมผัสมาใช้กับการ์ดจอจำพวก 4070 Super ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแน่นอนว่าตัว power supply ราคาก็ดีด้วยเช่นกัน 2,690 นะครับจาก XPG ในตัว Pylon ตัวนี้ก็ใช้ได้อย่างไร้ปัญหาใครที่คิดจะอัปเกรดเนาะในงบ 4,000 บาทกับ case และ power supply คู่นี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีจากทาง XPG นะครับ ซึ่งก็จะมาทำตลาดในประเทศไทยให้หนักหน่วงมากขึ้น เป็นทางเลือกเพิ่มเติมแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มองหา case และ power supply คุ้มค่า เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ case ตัวนี้และ power supply ตัวนี้ก็พิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันนะ อยากฟัง feedback เผื่อจะไปเล่าให้ XPG เขาฟังว่าควรพัฒนาควรอัปเกรดควรปรับปรุงหรือมีจุดไหนที่ชอบมาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทาง XPG ADATA มาก ๆ นะครับ ที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์ให้ได้ลองกันในวันนี้ครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ